Start กระแสเกิน Overload ตัดการทำงาน จะไม่สามารถสตาร์ทมอเตอร์ได้ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อวงจรสตาร์ทมอเตอร์โดยตรง ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ Magnetic Contactor Overload Relay และ Push Button Switch นะครับ
และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัด ที่สนับสนุนอุปกรณ์ถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ โปรเวิร์ค รู้จริง เรื่องไฟฟ้า
ต่อไปเรามาดูวงจรการต่อใช้งานกันก่อนนะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้า Overload Relay หมายเลข เก้าสิบห้า หน้า Contact เอ็น ซี ออกจาก Overload Relay หน้า Contact เอ็น ซี หมายเลข เก้าสิบหก ก็จะมาเข้า Push Button Stop หน้า Contact เอ็น ซี ออกจาก Push Button Stop หน้า Contact เอ็น ซี ก็จะมาเข้า Push Button Start หน้า Contact เอ็น โอ ออกจาก Push Button Start หน้า Contact เอ็น โอ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic เอ หนึ่ง ออกจากคอยของ Magnetic เอ สอง จุดนี้นะครับก็จะเป็นสาย neutral ก็จะไปเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์ main นะครับ เราอยากจะให้ Magnetic ค้างสถานะการทำงานเมื่อเรากด Push Button Start เราจะเอาหน้า Contact ช่วยของ Magnetic หน้า Contact เอ็น โอ หมายเลข สิบสาม และหมายเลข สิบสี่ มาต่อคร่อม Push Button Start เพื่อจะให้ Magnetic ค้างสถานะการทำงาน เมื่อเรากด Push Button Start นะครับ Start Magnetic ทำงาน ปล่อยมือออกจาก Push Button Start Magnetic ก็ยังค้างสถานะการทำงานอยู่นะครับ หยุดการทำงานของ Magnetic โดยการกด Push Button Stop Start Magnetic ทำงาน Stop Magnetic หยุดทำงานนะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ Magnetic Contactor Overload Relay Push Button Switch หน้า Contact ช่วยของ Magnetic สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้า Overload หมายเลข เก้าสิบห้า จุดนี้นะครับจะเป็นหมายเลข เก้าสิบห้า ของ Overload สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้า Overload หมายเลข เก้าสิบห้า ออกจาก Overload หมายเลข เก้าสิบหก จุดนี้นะครับจะเป็นหมายเลข เก้าสิบหก หมายเลข เก้าสิบห้า และหมายเลข เก้าสิบหก จะเป็นหน้า Contact เอ็น ซี เก้าห้า เก้าหก หน้า Contact เอ็น ซี ของ Overload ออกจาก Overload หมายเลข เก้าสิบหก ก็จะมาเข้า Push Button Stop หน้า Contact เอ็น ซี จุดนี้นะครับก็จะเป็น Push Button Stop หน้า Contact เอ็น ซี ออกจาก Push Button Stop หน้า Contact เอ็น ซี ก็จะมาเข้า Push Button Start หน้า Contact เอ็น โอ นะครับ จุดนี้นะครับออกจาก Push Button Stop ก็จะมาเข้า Push Button Start ออกจาก Push Button Start ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic เอ หนึ่ง จุดนี้นะครับออกจาก Push Button Start หน้า Contact เอ็น โอ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic เอ หนึ่ง ออกจากคอยของ Magnetic เอ สอง ก็จะมาเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์ main นะครับ สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic เอ สอง จุดนี้นะครับก็จะเป็นคอยของ Magnetic เอ สอง เอ หนึ่ง เอ สอง เราอยากจะให้ Magnetic ค้างสถานะการทำงานเมื่อเรากด Push Button Start เราจะเอาหน้า Contact ช่วยของ Magnetic หน้า Contact เอ็น โอ หมายเลข สิบสาม และหมายเลข สิบสี่ มาต่อคร่อม Push Button Start หมายเลข สิบสาม และหมายเลข สิบสี่ มาต่อคร่อม Push Button Start เพื่ออยากจะให้ Magnetic ค้างสถานะการทำงานเมื่อเรากด Push Button Start นะครับ หมายเลข สิบสาม หน้า Contact ช่วยของ Magnetic ก็จะมาเข้าด้านบนของ Push Button Start จุดนี้นะครับ หมายเลข สิบสาม ก็จะมาเข้าด้านบนของ Push Button Start จะเข้าจุดไหนก็ได้นะครับ เส้นนี้ก็จะต่อถึงกันหมายเลข สิบสี่ หน้า contact ช่วยของ Magnetic ก็จะมาเข้าด้านล่างของ Push Button Start จุดนี้นะครับก็จะเป็นหมายเลข สิบสี่ หน้า contact ช่วยของ Magnetic ก็จะมาเข้าด้านล่างของ Push Button Start จุดนี้นะครับจะเป็นด้านล่างของ Push Button Start ตอนนี้นะครับเราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ กด Push Button Start Magnetic ก็จะทำงาน กด Push Button Stop Magnetic ก็จะหยุดการทำงาน Start Stop Start Magnetic ค้างสถานะการทำงาน หากมีกระแสเกินในตัวมอเตอร์ Overload ก็จะตัดการทำงาน Magnetic หยุดทำงาน จะไม่สามารถสตาร์ทมอเตอร์ได้นะครับ เราก็ต้องหาสาเหตุนะครับว่า Overload ตัดการทำงานเนื่องจากกระแสเกินในตัวมอเตอร์ เกิดจากอะไร ถ้าเราหาสาเหตุเจอแล้วนะครับ กดปุ่ม Reset ที่ตัว Overload กดปุ่ม Reset นะครับ ปุ่มนี้นะครับ กดปุ่ม Reset กด Push Button Start Magnetic ทำงาน กด Push Button Stop Magnetic หยุดทำงาน Start กระแสเกิน Overload ตัดการทำงาน จะไม่สามารถสตาร์ทมอเตอร์ได้ หาสาเหตุเจอแล้ว กดปุ่ม Reset Start Magnetic ทำงาน หยุดการทำงานโดยการกด Push Button Stop
และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัด ที่สนับสนุนอุปกรณ์ในการถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ โปรเวิร์คจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้า เช่น ตู้ Consumer Unit สายไฟ โคมไฟ สวิตช์ เต้ารับ และอุปกรณ์ไฟฟ้าอีกมากมาย สำหรับท่านใดที่สนใจอุปกรณ์ไฟฟ้า สามารถกดสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้ โปรเวิร์ค รู้จริง เรื่องไฟฟ้า